ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K2 อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก TL by TSUYOI
เทียบอาวุธลับทัพไทยส่งโดรนติดอาวุธโฉบชายแดนกัมพูชางัดโดรนของเล่นโดนจับได้อายทั้งกองทัพจากที่มีรายงานทหารกัมพูชานะคะพบโดรนของไทยในฝั่งเขมรท่ามกลางความขัดแย้งในเรื่องของชายแดนที่มีการปะทะกันเกิดขึ้นขณะที่กองทัพไทยค่ะก็ออกมาปฏิเสธนะคะพร้อมกับโชว์แสนยานุภาพไทยที่ล่าสุดมีการติดอาวุธสำคัญค่ะทั้งนี้รายงานข่าวดังกล่าวนะคะถูกเปิดเผยโดยอินฟลูเอนเซอร์ชาวกัมพูชาค่ะแล้วก็ยังเป็นนักเคลื่อนไหวทางการเมืองได้ออกมาโพสต์คลิปที่ทหารเขมรอ้างค่ะว่าตรวจจับโดรนสอดแนมที่มาจากฝั่งประเทศไทย1ลำพร้อมกับระบุข้อความกล่าวหาไทยค่ะว่าละเมิดดินแดนกัมพูชาโดยบินโดรนอย่างลับๆเพื่อสอดส่องสถานการณ์ของทหารและตำแหน่งของทหารในสนามรบสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะเมื่อวันที่ 2 มิถุนายน 68 ค่ะทหารกัมพูชาที่ประจำการอยู่ในแนวหน้าได้สกัดกั้นโดรนที่บินเข้ามาในดินแดนแต่ว่าทีมข่าว The Critics นะคะก็ตรวจสอบข้อมูลโดรนที่เขมรอ้างค่ะว่าสามารถจับยึดมาได้นั้นก็คือโดรนที่ผลิตจากประเทศจีนเป็นโดรนบังคับของเล่นเด็กค่ะชื่อรุ่น RC Drone 8807 ติดกล้องความชัดเพียงแค่ 720p 2.4 GHz นะคะน้ำหนัก 20 กรัม บันทึกข้อมูลได้ 32 กิกะไบต์และระบบบินสูงได้แค่ 30 นาทีค่ะ แล้วก็บินได้ไกลแค่ 50 เมตร เป็นไปไม่ได้เลยที่ทางไทยจะบินโดรนรุ่นนี้เข้าไปถึงพื้นที่กัมพูชา เพราะว่านั่นหมายความว่าผู้ควบคุมตัวจะต้องอยู่ใกล้กับพื้นที่กัมพูชาแบบมากๆ อีกทั้งเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาค่ะ พบข้อมูลที่สอดคล้องกันนะคะว่ากองทัพเขมรก็เพิ่งจะถูกไทยจับได้ค่ะว่ามีแผนการที่ใช้ฝูงโดรนจำนวนมากเข้ามาโจมตีทหารไทย หลังจากที่ทหารพรานออกมาแฉค่ะว่าเขมรมีการบินโดรนเข้ามาที่ปราสาทตาเมือนธมมาสอดแนมไทยบ่อยครั้งนะคะ ซึ่งก็พบข้อมูลหลักฐานค่ะว่ากองทัพเขมรกำลังพัฒนาเรื่องโดรนในประเทศ และข่าววงในก็เปิดเผยออกมาอีกค่ะว่าเขมรสั่งซื้อโดรนจากประเทศจีนเป็นจำนวนมากด้วย ต่อมาค่ะ 3 มิถุนายนที่ผ่านมานะคะพลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกกล่าวอ้างถึงกรณีโดรนไทยถูกจับในฝั่งกัมพูชาค่ะ บอกว่าไม่เป็นความจริงค่ะ และการใช้โดรนในปัจจุบันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติ การใช้โดรนในพื้นที่ดังกล่าวทั้งไทยกับกัมพูชาเนี่ยต่างก็ใช้ค่ะ ซึ่งพื้นที่ดังกล่าวเป็นพื้นที่อ้างสิทธิ์ทับซ้อน ยังไม่มีการแบ่งเขตแดนที่ชัดเจน การใช้โดรนเนี่ยจึงไม่สามารถจะรู้ได้ว่ารุกล้ำเขตแดนของใครหรือไม่ แต่ยืนยันว่าไทยเราไม่มีการส่งโดรนเข้าไป และโดรนดังกล่าวก็ไม่ใช่ของไทยค่ะ นอกจากนี้พลตรีวินไทยยังกล่าวอีกค่ะว่าในการเคลื่อนกำลังพลหรืออาวุธยุทโธปกรณ์ของกองทัพกัมพูชา มีให้เห็นผ่านทางโซเชียลมีเดียเต็มว่อนไปหมดค่ะจึงไม่จำเป็นที่จะต้องใช้โดรน การดูข่าวสารจากฝั่งกัมพูชาในช่วงนี้นะคะ ขอให้ตรวจสอบจากแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้ ส่วนใหญ่เป็นข่าวไม่จริงค่ะ พลตรีวินไทยกล่าวค่ะ อย่างไรก็ตามในโลกโซเชียลก็มีการค้นหาภาพเปรียบเทียบกับภาพโดรนนะคะที่กัมพูชาอ้างว่าจับได้นะคะ ปรากฏว่าตรงกับภาพโดรนของเล่นค่ะ ที่มีขายทั่วไปทางแอปพลิเคชัน e-commerce ต่างๆนะคะ มีราคาอยู่ที่ลำละประมาณ 1,000 กว่าบาทค่ะขณะเดียวกันนะคะ 3 มิถุนายน 68 เนี่ยค่ะ Facebook กองทัพอากาศไทยนะคะ Royal Thai Air Force ค่ะ ก็โพสต์ภาพ พร้อมกับข้อความถึงกรณีการใช้โดรนของกองทัพไทยค่ะ บอกว่าเสริมเขี้ยวเล็บทัพฟ้า โดรนติดอาวุธ ร่วมภารกิจลาดตระเวนป้องกันฐานบินกองบิน 3 วัฒนานครจังหวัดสระแก้ว กองทัพอากาศโดยความร่วมมือของกรมสรรพาวุธทหารอากาศ และอุตสาหกรรมป้องกันประเทศในประเทศ พัฒนาระบบอาวุธขึ้น ประกอบปืนเล็กยาวอัตโนมัติแบบ M4 เพื่อเพิ่มขีดความสามารถของโดรน นอกเหนือจากการลาดตระเวนและตรวจจับ และยังได้ดัดแปลงให้โดรนดังกล่าวสามารถติดตั้งอาวุธ วัตถุระเบิดอื่นๆได้เพิ่มเติมอีกด้วย โดรนติดอาวุธจะเป็นก้าวสำคัญในการพัฒนาเทคโนโลยีด้านการทหารที่ประกอบขึ้นใช้ภายในประเทศ เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการรบให้หน่วยลาดตระเวนและกำลังภาคพื้น รวมทั้งลดความเสี่ยงในการสูญเสียของทหารกล้าในภารกิจปกป้องอธิปไตยของชาติและความสงบสุขของพี่น้องประชาชน
หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีกาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอากาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอากาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนันตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ